นี่ถึงแล้ว นี่ ข้าวมันหมูแดงนะครับ แววๆนะครับผมนี่น้ำซุป อันนั้นอันนี้น้ำราดนะครับ นี่แล้วก็ ราดน้ำอ่ะครับ ราดน้ำ
อร่อย
เอาเนี่ย น้ำจิ้มไก่เนี่ยราดลงไปครับ เนี่ย
หายอยู่ต่อ
ฉ่ำๆเต็มอิ่ม นี่อันนี้เป็นบะหมี่หมูแดงนะครับไม่ได้ใส่เกี๊ยวนะครับผม น้ำใสๆนะครับ
นิดเดียวนะ
นี่
ใส่
รสชาติน้ำซุปเชงๆนะ ชื่อร้านว่า
บะหมี่แห้ง
โกส้วง 2ครับอยู่ข้างๆตลาดเก่านะใครสนใจก็ตั้งมาเที่ยวกระบี่ก็ตั้ง GPS มาได้นะครับผม โกส้วง 2ที่จอดรถจอดริมถนนได้เลยนะครับผมทีเด็ดทีเด็ด นี่ดูเส้นเส้นเขาสวยนะดู โอ้50อร่อย